ตะลึง
เพลงนี้ลงทุน
สาวแววเลยค่ะ
สตาร์เรียบเอฟเฟกต์บาร์
โอ้เดี๋ยว
สตาร์พลึก
ใครถ่ายให้ไบรท์ด้วย
อะไร
อะไรอะไร
แอบมา
เรื่องผู้หญิงให้ไปพักผ่อนแล้วนะเพราะเดี๋ยวจะต้องทำองค์รวม <laughs> กวาดผู้หญิงหมดก่อนเดี๋ยวพวกผู้ชาย
โลโล
อะไรกับปอยคืออะไรกับปอย
โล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 
อ่าแล้วก็
รอรอ
เช็คเช็คเช็ค
จิกหัวพี่จิกหัว
two
ปอยสะบัดกับปอย
ครูแอนครูแอนดนตรีต้องดังหน่อยไหมครับมันไม่ค่อย
ทำเป็นไม่เห็นหัว
เออ
เออเลิศ
ทำเป็นไม่เห็นหัว
ดนตรีขอดังหน่อยได้ไหมครับมันไม่ค่อยมันเลย
เออใช่ไหม
ดังได้นะพี่
ปาดหน้าผมได้นะลูกจะได้เห็นหัว
โลโอ้โยโยโย
แล้วทำไมครูแดนต้องเป็นสองคนนะ
เขาเป็น extra
เอาไป
ไบรท์ไบรท์
ครับ
รองสะบัดกับปอย
รอรอเรือ
รมบ่จอย
รม
ต้องบอก
ไม่ไม่รู้ลืมไหมครับ
ไม่รู้ลืม
ก็นี่ไงถึงได้เตือน
ตอนนั้นเลยนะตอนนั้นไอ้ยะ
ไอ้
แอะ
จัดระเบียบร่างกายดีๆพ่อหนุ่ม
ครูคิวระวังฟันโดนเซ็ตลูก
ลาย
จัดระเบียบร่างกายแล้วจัดระเบียบฟันด้วย
เอารอรอ
แป๊บเยอะ
เท่ๆเท่ๆควบคุมกล้ามเนื้อหน่อย
กันเลย
กูคิมแหวนมากซันไปช่วย
ทำไมตื่นเต้น
ดนตรีดังเลยค่ะดนตรีดังเลยค่ะ
อ๋อ
เอาไว้เอา
อ๋ออยู่ตรงนี้
ดังเลยครับปอย
ไม่ใช่
ดังเลยครับ
ทำเป็นไม่เห็นหัวเลี่ยงเลี่ยงแล้วคิดจะเดินผ่านเพราะเขาคนนั้นที่ฉันไม่รู้เป็นใคร ทำไม่รู้ไม่ชี้เมื่อไหรใกล้มาความจำเสื่อมเลอะเลอะเลือนเลือนไม่เห็นยอมทักทายกัน เจ็บ แบบสิฟ้อง โดนเธอใช้ไม่ใส่ และน้องซึ่ง บอก ให้ถอยไป เอ๊ะนี่เธอยังไงบอกเราให้ไปไกลๆ รมบ่จอยรมบ่จอยโอ้ยดูสิเธอมาจะใส่รมบ่จอยเมื่อเราได้มาเห็นน้ำตา ทำกับเราอย่างคนไม่เคยรักทำเหมือนไม่เคยรู้จักทำเหมือนหัวหลักหัวต่อ เรื่องไม่ใช่เล็กๆนั่งเช็คที่เรื่องเธอใจเปลี่ยนวนวนเวียนเวียนคิดคิดแล้วเข้าใจจัง ใจแล้วมันเป็นงงตกลงกันไว้ในวันก่อนวันนี้ยอกย้อนเลิกรักฉันได้ยังไง เจ็บ แบบสปอมโดนเธอใช้ไม่ใส่ เล่นเอาซึ่งงงเล่นเอาซึ่งงงบอก ให้ถอยไป เอ๊ะนี่เธอยังไงบอกเราให้ไปไกลๆไปไปลงมาจอยลงมาจอยโอ้ยดูสิเธอมาเชิดใส่ลงมาจอยเมื่อเราได้มาเห็นตามตา ทำให้เรายังไม่เคยรักทำมันไม่เคยรู้จักทำมือหัวหลักหัวต่อ ลงมาจอยลงมาจอยโอ้ยโอ้ย ลงมาจอยลงมาจอยโอ้ย ลงมาจอยลงมาจอยโอ้ยดูสิเธอมาเชิดสายลงมาจอยเมื่อเราได้มาเห็นตามตา ทำให้เรายังคงไม่เคยรักทำเหมือนไม่เคยรู้จักทำเหมือนหัวหลักหัวต่อ ลงมาจอยลงมาจอยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันก็รับไม่ไหวฉันฉันฉันรับไม่ไหวฉันรับไม่ไหวเธอ มันยังเคยรักเหมือนคนไม่เคยรู้จักทำเหมือนหัวหลักหัวต่อ จอยลงมาจอย เหนื่อย
ราด
พี่นา
ฉันขอใช้สิทธิ์ก่อน